สวัสดีครับผม เจอกันครับผมวันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม สวัสดีทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ของอาจารย์ประกรณ์บัวแย้มแล้วก็คนที่ติดตามอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องปั๊มน้ำของโซล่าเซลล์วันนี้ผมมีอะไรดีๆนี่ครับผมมาแนะนำสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่อยากจะได้อุปกรณ์โซล่าเซลล์ราคาถูกเอาไปติดตั้งเอง อ่าหรือว่าจะซื้อเอาไปให้ลูกหลานติดตั้งให้ครับผมวันนี้วันนี้จะพามาชมร้านอ่า ที่อยู่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับผมเนี่ยร้านพรชัยโซล่าเซลล์ครับผมเนี่ย อันนี้ครับผมร้านนี้จำหน่ายอุปกรณ์โซล่าเซลล์ ราคาโรงงานทุกชนิดครับผมมีแผงทุกรุ่นมีปั๊มทุกยี่ห้อทุกวัตต์ครับผมราคาโรงงานเลยอ่าเดี๋ยวจะพาไปชมภายในร้านอันนี้ให้ดูบริเวณอ้อมหน้าร้านก่อน ครับผมอ่าร้านของพรชัยโซล่าเซลล์ก็อยู่เนี่ยตรงหอมุมนาฬิกานี่เลยครับผมอยู่ขวามืออ่ามาถึงหอนาฬิกาของบัวใหญ่คือจะเห็นแน่นอนครับผมใครที่อยู่ละแวกอ่าใกล้เคียงกับบัวใหญ่ก็ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดโคราชนะครับผมเนี่ยเข้ามาเรียกหาเรียกซื้อได้เลยอุปกรณ์โซล่าเซลล์ทุกชนิดครับผมราคาโรงงานแน่นอนครับผมเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมภายในร้านเนี่ยว่ามีอะไรบ้างครับผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นพาบริเวณภายในร้านครับผมเนี่ยก็จะมีปั๊มน้ำนะครับผมทุกรุ่นทุกวัตต์ทุกยี่ห้อเลยครับผมเนี่ยอันนี้ของโจได อันนี้ของแฮนโดโลอ่ะดูได้เลยมีทุกวัตต์ทุกยี่ห้อแล้วราคาไม่แพงด้วยอ่ะนี่ อันนี้ราคาครับผมนี่อย่างของโจไดนี่ก็ไม่แพงครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทนี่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 เจ็ดร้อยห้าสิบบาทท่อออกนิ้วครึ่ง อันนี้จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยนี่นี่ ท่อออกสองนิ้วราคาหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นอ่า ดี ซี นะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นของโจไดอ่ะฟันส่วนฝั่งนี้ครับเป็นของแฮนโดโลอ่ะแฮนโดโลอ่ะดูราคากันหน่อย ตัวนี้เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์ท่อออกสองนิ้วใช้สี่แผงนี่ราคาหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท ตัวนี้หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์อ่าสองแรงเนี่ยครับผมสองแรงท่อออกสองนิ้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยอ่ะ แล้วก็จะมีรุ่นตัวผอมสำหรับลงบ่อหน้าสามด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย สำหรับลงบ่อบาดาลหน้าสามนิ้วอ่ะจะเป็นท่อนิ้วท่อออกนิ้วสองหุน อ่าตัวนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทแรงครึ่งนะครับผมหนึ่งหมื่นห้าพันไอหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทราคาไม่แพงนะครับผม ปั๊มน้ำตอนนี้ราคาถูกลงเยอะอ่าใครอยากจะซื้อไปติดตั้งเองซื้อไปเลยครับผมเนี่ย อันนี้ปั๊มนะครับผมที่กองเห็นอยู่เนี่ยปั๊มทั้งนั้นนะครับผมเนี่ยอันนี้ของโจได มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วครับผมเนี่ย ครับผมวันนี้พามาช็อปกันแบบกระจายครับผมสำหรับ ใครที่อยากจะซื้อไปติดตั้งเองนี่ครับผมมีทุกอย่างจะไม่ว่าจะเป็นหลอดโคมไฟอินเวอร์เตอร์ โอ้โหมีเพียบพร้อมครับผมอันนี้ก็เป็นสายแผงนะอุปกรณ์ของ ของการติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็คือแผงแผงแผง พี วี นะครับผมเบอร์สี่เบอร์หก อันนี้ก็จะเป็นปั๊มอ่า เอ ซี ดี ซี ของ แฮนโดโลอันนี้อ่ายี่ห้อยอดฮิตมาตรฐานและราคาไม่แพงครับผมซื้อไปติดตั้งเองเลย อ่า แล้วแผงมีอะไรบ้างอันนี้แผง แผงก็จะมีนี่แผง mono half cell หลังใสสี่ร้อยห้าสิบวัตต์อ่ะเดี๋ยวราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาถามเจ้าของร้านอีกทีเดี๋ยวพาชมก่อน อ่ะแล้วก็จะมีแผงของอ่ะยี่ห้อซันฟรีครับผมอันนี้สี่ร้อยวัตต์อ่า mono นะครับผมเนี่ย โมโนอ่าตัวนี้ก็จะเป็น poly เอาใครชอบ poly ก็เอา poly ไป อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของ Canadian ตัวนี้ของ Canadian ยี่ห้อ Canadian สี่ร้อยสิบวัตต์ตัวนี้ ครับผม แล้วก็จะมีครับผมเนี่ย มีที่นี่มาที่นี่มีครบเลยครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่าหลอดสปอตไลท์ของโซลาร์เซลล์ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอยากเอาไปติดตั้งไว้ที่ทุ่งนาอ่าเล้าไก่เล้าหมูเนี่ยราคาไม่แพงครับผมเนี่ย อันนี้สองร้อยวัตต์หลอดละพันเก้าร้อยเก้าสิบเองครับเนี่ย ไม่ต้องมีหม้อแบตเตอรี่เอาไปติดได้เลยครับผม ค่ำมาติดเช้ามาดับอัตโนมัติโอ้โหนี้หลอดใหญ่เลยครับสามร้อยวัตต์อันนี้สว่างมากเลยเนี่ยราคาเท่าไหร่ สองพันสามร้อยเก้าสิบไม่แพงครับเนี่ยไม่แพงอ้าวไอ้พวกตรงนู้น พันหกเอาพันสองอันนู้นเท่าไหร่เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยเก้าสิบมีครบทุกอย่างครับผมมาที่นี่ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นชุดอ่าอินเวอร์เตอร์ charger นี่ครับผม ใครที่อยากเอาไปทำเปิดไฟโทรทัศน์พัดลมแล้วมีงบไม่สูงเนี่ยตรงนู้นครับผมเนี่ยมีครบทุกอย่างเดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่ามองไม่ค่อยเห็น ครับผมอันตรงนี้ก็จะเป็นพวกอินเวอร์เตอร์อ่ะอินเวอร์เตอร์แปลงไฟหม้อแบตให้เป็นไฟฟ้านั่นเองอ่าไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน วัตต์ยี่สิบสี่โวลต์อันนี้ สองพัน วัตต์สิบสองโวลต์อ่ามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วครับตรงนี้นี่นี่ อ่าคราวนี้มาถึง charger มั่ง charger ก็จะมีนี่ ห้าร้อยห้าสิบบาทเองนะครับผมยี่สิบแอมป์ อ่ายี่สิบแอมป์ตัวหนึ่งห้าร้อยห้าสิบบาทเองแล้วพวกอินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่ง สองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทตัวนี้กี่วัตต์ตัวนี้น่าจะเป็น สองพัน วัตต์ระบบสิบสองโวลต์ครับผมตัวนี้ อันนี้จะเป็น เอ็ม พี พี ที นี่อันนี้ charger จะเป็นมาตรฐานหน่อยตัวหนึ่งราคา สามพันแปดร้อย บาทครับผมหกสิบแอมป์สี่สิบแปดโวลต์เนี่ยราคาไม่แพงนะครับเนี่ย ราคาถูกๆเองอ้าวตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ตัวนี้มันเป็นตัวใหญ่ครับผม เอ็ม พี พี ที มาตรฐานตัวนี้รองรับโวลต์ได้สูงอยู่แล้วพวก charger ตัวนี้ เหมาะสำหรับใครที่อยากติดตั้งชุดใหญ่ๆแต่ใครอยากจะเอาแค่เปิดไฟโทรทัศน์พัดลมนอนได้นี่ครับผมอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ตัวละ สองพัน เนี่ย สองพันหนึ่งร้อย บาท มี charger อีกตัวละห้าร้อยมีแผงโซล่าเซลล์อีกสักแผงละ สองพัน แบตเตอรี่ลูกละ สองพัน มีเงินไม่ถึงหมื่นก็มีไฟไปใช้แล้วไฟโทรทัศน์พัดลมเนี่ยตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านนอกอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองครับของที่นี่ พรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่ครับผมมาที่เดียวมีครบ ครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มหอยโข่งซึ่งหลายๆท่านเนี่ยโทรมาสอบถามเยอะเลยอยากจะไปดูดน้ำสระอ่ะเพื่อทำนานี่ครับผมท่อสี่นิ้วท่อสามนิ้วมีหมดครับผมยี่ห้อเฮนโดโล อ่ายี่ห้อเฮนโดโล ยี่ห้อของโจไดเอาราคาถูกๆครับผม โทรมาสอบถามได้เลยเนี่ยครับผมมีทุกอย่างอ้าวส่วนตรงนู้น อันนี้ก็เป็นกองปั๊มน้ำของแฮนโดโลมีทุกวัตต์ทุกรุ่นนะราคาไม่แพงครับผม แต่ถ้าซื้อจากช่างอำนาจไปก็จะต้องแพงหน่อยเนาะเพราะว่าผมประกันสินค้าคือคือผมจะวิ่งดูแลท่านถึงก็ได้บ้านอย่างบางคนอาจจะถามว่าทำไมช่างอำนาจมารีวิวร้านค้าที่ขายส่งแล้วช่างอำนาจจะมีงานไหมไม่เป็นไรครับผมผมอยากให้ชาวเกษตรกรได้ของถูกไปใช้ ช่างอำนาจไม่มีงานก็ไม่ว่าครับผมนั่งอยู่บ้านเฉยๆมีคนโทรมาสอบถามก็ดีใจแล้วครับผม ครับผมเพราะว่าผมก็พอจะอยู่ได้แล้วก็โซลาร์เซลล์อ่าอันนี้ก็เปิดโอกาสให้ชาวนาคนที่มีทุนน้อยๆครับผม มีเงิน สองหมื่น อยากมีน้ำบาดาลไว้ใช้ แล้วเอาไปติดตั้งเองง่ายๆอ่าไม่เข้าใจโทรมาสอบถามผมอำนาจโซลาร์เซลล์ได้เลยพร้อมให้คำปรึกษาทั่วประเทศไทยอ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดประกอบพร้อมส่งเนี่ยอ่าตัวนี้ก็จะเป็น เอ ซี ดี ซี อ่า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ประมาณนี้แหละครับผมเขาก็จะประกอบประกอบให้เรียบร้อยแบบนี้เลยมี surge breaker มีเบรกเกอร์ เอ ซี มี surge กันฟ้าต่อเข้าราง terminal เก็บสายรายละเอียดที่เรียบร้อยแบบนี้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของ Handolo นะตัวนี้ของ Handolo เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้ อ่าต่อประมาณนี้เลยครับผม อ่าพวกนี้ก็จะเป็นนี่ชุดอินเวอร์เตอร์ใครที่มีอ่า submerse ไฟฟ้าใช้อยู่แล้ว แล้วอยากจะใช้เป็น อ่าโซลาร์เซลล์ทำแบบไหนก็ซื้ออินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไปหนึ่งตัวพร้อมแผงอ่าสองแรงอาจจะใช้แปดแผงหกแผงก็ว่ากันไปเราก็โทรสอบถามรายละเอียดกับผู้จำหน่ายอีกทีนึง นี่ครับผม หรือว่าใครเอาไปกลัวต่อไม่เป็นอ่าชุดนอนนาเนี่ยชุดนอนนาเนี่ยใครกลัวต่อไม่เป็นครับผมเขาจะประกอบให้แบบนี้เลยไปถึงแค่ไปเอาสายเข้าแบตเลยง่ายๆครับผม อันนี้พาชมแบบจุใจเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมอินเวอร์เตอร์ พวก A series พวกอะไรมีหมดนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ชุดนอนนานะครับผมของ Apple Apple Green ตัวนี้มาตรฐานครับผมดีมากครับผมตัวนี้ นี่ครับผมแล้วทางร้านก็ยังมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม สั่งเป็นชุดสั่งเป็นชุดประกอบพร้อมส่งอ่ะเดี๋ยวราคาเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปสอบถามอันนี้พาชมก่อนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์พวกเบรกเกอร์ ดี ซี อันนี้ก็จะเป็นพวก ปั๊มอ่าตัวนี้จะเป็นไฮบริดไฟผสมครับผมรุ่นใหม่ของโจได ราคาไม่แพงนะครับผมเนี่ยราคาโรงงานเลยที่ผมพามาเนี่ยวันนี้ ราคาโรงงานเลย อ่านู้นเจ้าของคนหล่อนู้นก็กำลังขายของอยู่ครับผมน้องบาสน้องบาสหนุ่มคนหล่อของผมเลยครับผมนี่สวัสดีครับผมอ่าเดี๋ยวจะมาสอบถามราคาอีกแป๊บหนึ่ง ครับหรือว่าใครอยู่ละแวกแถวๆใกล้อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเนาะอยากจะวิ่งมาซื้อเองแล้วกลัวจะเอาไปทำไม่เป็นไม่ต้องกลัวครับผมเนี่ยที่ร้านก็จะมีบริการต่อให้แบบนี้อ่ะต่อประกอบให้ผมบอกเลยต่อฟรีมาที่นี่ต่อฟรีไปถึงไปเอาปั๊มหย่อนลงน้ำไหลเลยแน่นอนครับผมเนี่ยมีนายช่างคนรอเนี่ยนั่งประกอบให้สวัสดีครับผมชื่ออะไรเนี่ย
อำนาจครับ
อำนาจเหมือนกัน
ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะเป็นอำนาจโซล่าเซลล์อีกแล้วเด้อเนี่ย นี่ครับผมเนี่ยต่อประกอบเข้า surge เข้าเบรกเกอร์ให้เรียบร้อย อันนี้ปั๊มของแฮนโดโลตัวนี้ราคาหลักพันอ่ะมาซื้อไปได้เลย แผงก็ราคาไม่แพงครับผมมีต้นทุนสองหมื่นมาที่นี่ได้ครบจบทุกกระบวนความ อ่ะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวพระเอกหน่อยสวัสดีครับผมน้องบาสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มีสินค้าอะไรแนะนำครับผม
ก็จะมีปั๊มครับโจไดครับ
พาชมหน่อย อ่ะ โจได เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับแล้วก็เป็นแฮนดูโรเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
ครับผม แอนโดโล เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันราคาเท่าไหร่
ครบชุดครับก็คือสองหมื่นหกพันห้าครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยได้อะไรบ้าง
แผงสามแผงครับ แล้วก็ตัวปั๊ม
ตัวปั๊ม
แล้วก็กล่อง control เบรกเกอร์ surge
โอ้โหได้เรียบร้อยเลยครับ
ตู้เหล็กรวมส่งเก็บเงินปลายทาง
รวมส่งเก็บเงินปลายทางรับประกันไหม
รับประกันสองปี
รับประกันสองปีมีปัญหาเปลี่ยนตัวเนาะไม่ต้องกลัว
ครับ ได้ครับ
ดูแลเหมือนเดิมครับผมไม่ว่าจะซื้อจากทางร้านหรือยังไงก็รับประกันเอาเดี๋ยวพาไปไปดูหน่อยว่าชุดประกอบพร้อมส่งได้อะไรบ้างหนู ยกเป็นตัวเลยบางทีเกษตรกรดูไม่รู้เอาเห็นตัวจะๆเลยครับผมเนี่ย วันนี้ใครดูคลิปนี้เนี่ยครับผมได้สินค้าถูกไปใช้แน่นอน อันนี้อ่ะ
จะได้แผงครับของซันฟรีครับ
ยี่ห้อซันฟรีกี่วัตต์ครับผม
สี่ร้อยวัตต์ครับ
สี่ร้อยวัตต์สามแผง mono หรือ poly เนี่ย
mono ครับ mono เซล
mono เนาะ mono สี่ร้อยวัตต์สามแผงอ่ะแล้วจะได้
กล่อง control ปั๊มครับ
กล่อง control ปั๊ม
ครับ
เหมือนที่เราต่อแบบเมื่อกี้เนี่ย
ก็จะเป็นโจ ครับเป็นโจไดก็ได้ครับ
ได้เหมือนเราต่อแบบเมื่อกี้
หรือแฮนดูโรก็ได้ครับ
อ่าได้ทั้งสองอย่าง
ครับ
ไม่ว่าโจไดหรือของแฮนโดโลราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทรวมส่ง
ครับ รวมส่งครับ
รับประกันสองปี
ครับ
อ่าแล้วก็จะได้อย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
นี่
สายดำแดงครับ
ได้สายดำแดงต่อเข้าตู้เรียบร้อย
ครับ
อ่ะได้ฝาปิดปากบ่อได้เชือก อ่ะได้แท่งกาวด้วยเดี๋ยวแท่งกาวยังไม่ได้ออกมาเห็นไม่เป็นไรครับผม
ครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเนาะ
ครับ
แล้วก็มีสินค้าอีกเยอะแยะเลยเอาเอาตัวอีกสักตัวนึงเอาตัวพันห้าของโจไดราคาเท่าไหร่ ดี ซี อ่ะ ดี ซี อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน่อย อ่านี่ครับผม อ่าราคาเท่าไหร่
พันห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทพันห้าร้อยวัตต์ ดี ซี เนาะอันนี้เนาะ
ดี ซี
ดี ซี อย่างเดียวหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทของโจไดนะครับผมเนี่ยเนี่ยให้ดูชัดๆนี่แล้วก็จะมีอ่ะแนะนำไปเลย
พันหนึ่งร้อยบาทครับ
พันหนึ่งร้อยบาทราคา
หมื่นสามพันห้าครับ
หมื่นสามพันห้าร้อยบาทอ่า
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทครับ
อ่า อ้าวเดี๋ยวดูตัวพระเอกเลยเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ของโจไดตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทรับประกันสองปีนะครับผมคราวนี้สำหรับคนที่มีบ่อหน้าสามเอาให้ดูหน่อยเขาอยากได้ submerse ไปลงเอาตัวไหนลงดี
บ่อหน้าสามจะมีตัวนี้ครับอ่า ออกนิ้วสองครับตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เหมือนกัน
ออกนิ้วสองหุน ตัวเท่าไหร่
หมื่นสองพันห้าครับ ตัวนี้เป็นใบพัดสแตนเลส
อ่านี่ครับผม
เก้าใบพัด
เก้าใบพัดนะครับผมถ้าเป็นตัวผอมมันจะเป็นใบพัดสแตนเลสอ่าถึงท่อออกจะเล็กกว่าแต่ราคาจะสูงกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบบาทตัวอ้วนเพราะว่าตัวอ้วนมันเป็นใบพัดพลาสติกเหนียวตัวนี้จะเป็นสแตนเลสล้วนครับผมอ่า ราคามันจะสูงกว่าเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนมีอ่ะแล้ว
ครบชุดครับ แถมเสื้อครับ
อ่าถ้าใครสั่งของเป็นชุดไปจะได้อะไรของแถม
แถมเสื้อครับ
แถมเสื้อครับผมเสื้อหล่อๆไปใส่นี่พรชัยโซล่าเซลล์นี้เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนี่ใครอยากได้โทรมาสอบถามได้เนาะ
ครับ
หรือมาที่บัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวพาชมอุปกรณ์อีกสักนิดนึง อันนี้ครับผมภายบริเวณร้านเนาะสำหรับใครติดตามคลิปของอำนาจโซล่าเซลล์หรือช่องอาจารย์ประกรณ์บัวแย้มครับผมมีแต่ความรู้และมีสาระทั้งนั้นครับผมมีแต่ความรู้และสาระอ่าบางทีอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมอย่างผมเป็นช่างผมจะต้องติดเพลงนิดนึงเพราะว่าผมจะวิ่งดูเลยบริการท่านถึงบ้าน อ่าบางทีผมเอารถเติมน้ำมันไปนะครับผมไม่ใช่เติมน้ำอ่าแต่ถ้าคุณไหนอยากได้ถูกอ่าหลายๆท่านคอมเมนต์มาอยากได้ถูกเหลือเกินอำนาจขายแพงเกินว่ะนี่ครับผมมาเรียกซื้อไปติดตั้งเองเลยครับผมเนี่ยคนไหนอยากได้รุ่นไหนยี่ห้ออะไร มีครบจบทุกกระบวนความครับมาที่นี่ หรือว่าอยากโทรสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางครับผมทุกตัวเก็บเงินปลายทาง ทุกตัวแล้วมีการบริการรับประกันสองปี ไม่ต้องกลัวครับมีปัญหาเปลี่ยนตัวเลยครับน้องเนี่ยน้องพรชัยน้องผู้น่ารักน้องบาสเนี่ยครับผมน่ารักอยู่แล้วครับผมเนี่ยอ่ามาได้เลยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ใครกดติดตามช่องอาจารย์ประกรณ์บัวแย้มก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆท่านนะครับผมอ่าหรือใครอ่าชื่นชมอำนาจโซล่าเซลล์ก็ขอขอบคุณครับผม ใครกดติดตามช่องอาจารย์ประกรณ์ก็มีเมียให้เมียรักมีผัวให้ผัวหลงครับผมเนี่ยสวัสดีครับ